อืมสบายดีทุกคนเนาะเดี๋ยวทีมนี้สิพาไปตึกปลาอยู่อ่างน้ำเงียบคือเก่า ทีมงานจากนครหลวงเวียงจันทน์ ทีมงานกบยางบักตลอด มายาม และสิพาไปตึกปลาอยู่อ่างน้ำเงียบ เดี๋ยวติดตามเบิ่งผลงานเด้อ จาก ช่องของบักตลอด กับเอ่อลูกเขยฟิชชิ่งเอาเดี๋ยวเจอกัน แล้วก็สิพาไปตึกปลาบูฮอดตอนค่ำละ
นิดไปนิดไปเลย ทิ้งประดิน
การซ่อนกุ้งก็ตักเอาสิเลย ตักเอาเป็นเหยื่อเดี๋ยวเอาออกไปตึกปลาบู
มึงได้บักอะไร คนได้บักอะไร
นี่ กุ้งกุ้งกุ้ง โอ้ยกุ้งตัวน้อยเกิน เนี่ยบ่เห็น นี่นี่กุ้งตัวน้อยๆนี่
เอาเบี้ยเขามาเอาเบี้ยตัวน้อยๆมา
เออเอาชิงหลิวมันไปตึกนี่ เอากุ้งตัวน้อยๆมันสิ
หลิวป่าดึงลงไปลุ่มคนเลย โอ้บักอะไรกุ้งนะ
อ่ะ เอาใส่กุ้งมา เบ็ดเบ็ดก็ใช้เบอร์หยังวะ
เบอร์ห้า
เบ็ดเบอร์ห้าน้อยๆเนี่ย
อืม
ได้จิ้งหรีดจิ้งหรีดหลายตัวอยู่เด้
จับมัน เจ้ามาเจ้า
นี่นี่ เอาจิ้งหรีดไป ตามเบ็ดกัน โอ้ย นี่ นะ บีบหัวมันแตกเลย นี่ จิ้งหรีดตัวนี้ไปตามเหยื่อ ตึกเอาความมันนั่นสิดอกปลาน้อย ปลาก็สวบๆไว้ใช่ไหม
นี่เป็นนี้นะเอาใส่ปากมันก็กินให้กัน
ปลานิน ลองมั้ง
ป้อง
ปลานิน
นี่นะลองปนินดู หนีมาเลยไป
ปลาน้อย
ได้เด้งได้ยังเด้งได้เด้งคือตื่นตัวใหญ่
เอานี่ลุ้นลุ้นลุ้น
กึบ
กึบ
เอาเลยโอ้
อ้า
โห นี่
เห็นดิ
โอ้โห
ทำร้ายคนเบิ่งอีก เหยื่อกันมันตัว
โอ้เนี่ยก็
ร้ายคนไทย
เรือนี่ปะเนี่ยโอ้เขาเข้าบ้านเลย
ตัวใกล้ ต่ำมาคน เอา
ตั้งเขาไทยหูเลย
เอามันกินเลยเลยหนีเลย
กินแล้ว
จีเขาลิ้นเทเขากินมีมีอาหารกินเขาเลย
กิน กินแล้วแน่นี่ โอ้ย
อาหารมัน เอาเครียดอยู่
เอาตามตาม
เอาเขาบ่จีเขาเอาหัวใจหัวใจตัวเคเลย
เออ
บ่บ่ต้องกระดูกกระดูกไปเลย
หัวใจตะเครียดอ่ะ
กระดูกนี่แหละ
อืมบ่จีหัวใจกระดูก
หมอเอาเอาขาเครียดเลย
กระดูกเนี้ย
เอาได้
เอ้ยแล้ว กระดูกตรงเอาบ่เฮ็ดลิงเขาเร็วๆลิงนะฮะนี่
เออ
เอ้ยกระดูกนี่ตรงนี้ฮะบ่ฮะบ่ได้ บ่จีเขาก็ดินกระดูกมีกระดูกดิน แต่ใส่เนี่ยคนแล้ว
เอา
ว่าตัวใหญ่ได้ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งแล้ว
ลองไหม ปล่อยเป็นหน้าที่เพิ่นเพิ่นสิตึกอะไรให้เพิ่นการเอา เอาไม่แล่นไปเนี่ย
ค่อยๆได้ไหมค่อยๆได้ไหม
เนี่ย ปลานิลวะ
นี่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 
โอ้ปลาบูตัวใหญ่ นี่นี่นี่ ปลาบูตัวใหญ่
พอดีพอดีพอดี
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอานี่
ตื่นแล้วเขาย่างเฮงโพด
โอ้ย
มันตะคอน ยังเห็นเพราะเมื่อกี้มันอยู่นี่นี่อยู่มั่วๆนี่
นี่ซับ
ค่อยๆนี่ เจ้าจะฟ้าวไหม นี่ไปค่อยๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปลุมมันเลย
เฮ้ยจะไปดู โอ้โหจะต้องคนอยู่นี่ได้บ่ต้องปีนไป
โอเคโอเค
ใช้สมาธิตอนนี้ ตัวใหญ่ได้ นี่เฮียกำลังไปแล้วพอดีพอดีพอดี พอดีได้ น้ำเลิกเนาะ
โอเค
เอา
ยับอีกไหม
โอ้ยเอา
เจ้าหันย่างไปแล้วนะ
เอาให้กายมัน โยนไปให้กายแล้วลากเข้ามา
ต้องหมักข้าวคนนะยาแหงคน
บ่ได้บ่ได้
มันไปใกล้นี่นี่เออ โอ้ยหนีแล้วไปแล้ว
ไปเหรอ
โอ้
นี่
โอ้ยไม่เจ้า
นี่หนีแล้ว
นี่นี่ก็มีตัว เดี๋ยวประคองตัวใหญ่ที่
เห็นแล้วตัวหนึ่งตัวหนึ่งกำลัง ย่อนเบ็ดเข้าปากมันด้วย
เอา
สิกินคือตัวเมื่อกี้บ่ ตามเบิ่ง
กินรถตัวนี้นะบ่ตื่นนะ กบ เอ้ยเข้าป่ามาแล้ว เราเอาปลาคอนี้ดู
อุ้ยกินแล้วอุ้ย
มันกินเหรอ
เอ้ากี้กิน เบิ่งน้ำขุ่นนี่
โอ้เห็นไหม เฮ้ยโอเค เฮ้ยพอดี เอากระเต็นตี
อ่า
เอาตั๊กแตนบิบิบิให้มันไส้แตกอะนะ ให้มันขาวๆอะนะ กบว่าฮะ ตะเกียดซีนมันบ่ปานใดเนาะ เดี๋ยว แนวอื่นมันดูดแล้วฮะ จะส่ง เออมาเปลี่ยนเหยื่อกัน
แม่ก็ตัวใหญ่นะ
โอ้แม่นแม่นแล้วแม่นตัวใหญ่แล้วฮะ สวบสวบสวบ ปาไว้ก่อน
ปลา
บ่ฟ้าวเหน่ง ปาไว้ บ่เห็นเหน่ง เหน่งมันสิเกาะไม้หั้นน่ะ เกาะไม้แล้วมันสิบ่กิน
เดี๋ยวต้องเองเดี๋ยวมันดมก่อน
อืม
ให้ใจเข้าใจอ่อน
เออโอ้คันได้ตัวใหญ่ <laughs> คักเลยนี่ก็
หนักกว่าเก่าเลยนี่ ส่งได้ตัวนี้หนักกว่าเก่า
โอ้ยใจเย็นใจเย็น วางไว้กันให้มันดมกินกัน จังได๋มันหังสิใจอ่อนกินเองแหละ
ตื่น
เออ เอาอย่าเฮ็ดหนึ่ง ไว้ไว้
ต่อปลาไปมึงต้อง
ปาไว้บนเก่าจังได๋มันดูดเออ
นั่นมันมากินจิรีป่ะ กินน้าก็ได้อยู่เนาะ
เออเมื่อกี้เขาก็ได้อยู่ บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด เดี๋ยวมันหนี
โอ้โห เอานิ้วใส่ปากเอา
กันดิ
เอากันเพชรนิ้วใส่ปาก
เขาบ่จริงนี่บ่เขาเขาเนี่ยมันตื่น
เรา
เขาบ่ตื่นนี่เฮ็ดไรเขานี่
เลงขนาดอยู่ใส่มันซองยางกินก่อน เอามันบ่กินเอานิ้วใส่ปาก
เขาจริงคือกัน
มันบ่ตื่นเหรอ
บ่ตื่น
บ่ตื่น
มันกินแล้วมันหนีเนาะ
มันยังหลับอยู่ดิ
เขามีแต่เขาอยากในเมียนโตตัวเขากักเขาเขาเขาอยากกาเลยกาประเดี๋ยวเขาอยากดิน
มันยังบ่ตื่นดิหลับเอา
เราเอาก็อีก
อยู่อยู่เข้าปาก
โอ้เลยตัวกุงหลายๆนี่เฮ้ย
อันนึกว่ามันสิหนี
เออคนก็ขึ้นว่ามันหนีเลยเมื่อกี้ สวัสดีเฉย ไปค่อยง่ายเนี่ยเลย
โอ้ย เอาซ่อมมึงก่อน สิต่อไปมันสิได้อีกอีกจักโต คือม่วนไปอีกอารมณ์หนึง ใส่ใส่ใส่ เอา ยังอยู่อ่ะ
ที่ที่ดินทุย เขาลอยแล้ว
เขานอนละ เอาค่อยป้อนเข้าปากมัน เอาคันเบ็ดนั่นแย่เข้า
ดี
โอ้ยหญ้ามันตึบโพด
แล้วเดี๋ยวโอ้ยอยู่ร้อย
อื้อหือ นี่
เนี่ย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 
ปลายัง
เนี่ยนิ้วนี่
บาบูบาบู
โอ้นิ้วนิ้ว โอ้จีเสียไง
จับ จับโซกัน
โอ้กุ้งนี่
เดี๋ยวจับโซไทยหูแม่จับลองนอน เออจับเออนั่นนี่แหละ
ตัวนี้นะน้อย
น้อยอันนี้
มันจีเนี่ยนิ้วกว่านี้ ผมมีตะกุ้งเนี่ยมันจี
โอเค เอาแก้เบิ่ง แก้ไปตึกไหม มันใส่ดิจานโอ ได้ได้ได้ปลาบูตัวหนึ่ง
โอ้ปลาคออะไรเนี่ย
โอ้จานโอมันก็เฮ็ดอีกตัวหนึง
โอ้ตะกุ้งถือดีสุด
โอ้ยสิหนีแล้ว
กินดีขนาด
อันนี้ท่อมือเจ้าเลยติ
เฮ้ยปีมือ
บ่
น้อยพอ
ท่อนิ้ว
โอ้นิ้วนิ้วนี่ นิ้วตัวปลานิ้วนี่
มันเอาเหยื่อไปประเดี๋ยวนึง
อ่ะจับโซ่มึงดูซ้ำได้ ผลงานผู้ใดจับโซ่ได้ไหม
กำหัวเบยนาง
เบียร์บอเนาะ
ปลาหยังปลาหยัง
ปลานี่ปลาเมื่อกี้นี่
ปลาบูอ่ะ
โอ้คือตัวคือตัว คือตัวเสือนี่
คือตัวเสือ
เทค โอ้นิ้วกด
โอ้ย โอ้โหท่านผู้ชมสิเห็นบ่ โอ้ย โอ้ดีแล้ว
เสียดายเสียดาย
โอ้น้ำคุณปั๊บเลย น้ำคุณแบบระเบิดเลย
เสียดายเทโอ้ตะกุ้ง
บ่กินกุ้งไม่กินตัวนี้ ตกไงมันคืออะไรเนี่ย
นี่นะเออเห็น เอา เอามันจะมากินปลายคัน โอ้ยฉันส่งมาช่วยด้วย
ก็เอามาให้กินนะ
ไป
นี่นี่ปลานินโตตุ้ยๆนะ
ปลาดินที่
นี่เห็นบ่เห็นบ่ เฮ้ยจันโอหยุดก่อน ให้จันส่งเราตึกมั้ง
ที่มันกินเบ็ดค่อยแล้วค่อยงัดมัน
มันขึ้นหน้าน้ำ โอ้ย
โอ้ปลา
แปลงเนี่ยเจอกันเออ
พอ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 
ปลาอย่างวะ
ปลาดิ
หมออันตัวมันขึ้นตอบเลย
โอ้เนี่ย ปลากับปลาดิ
ได้กินแล้ว
เอ้า
พวกเขาไปกินเขาไล่ผม
เออเนี่ยเบิ่งกัน
กินคือโดดอยู่
โอ้ย วางแล้วนะ
เนี่ย ไปกิน ได้ดิโอ้อะไรดิ นี่ปลาดิอยู่นี่
ตัวนี้แหละมันกินกินนี่ระเบ็ดไปเกาะ
เอามีมาเลยดิ
ยาแล้ว
ตกตุ้ย
อืม
เอามีมาเลยดิมีปลาเดียวครับครับ
เอามีด เอามีดมาฟันมาเดียวขาดสองครึ่งละ
ได้
ขาดสองตอนนะ
น้ำไปตื่น
เออ เอามีดมาได้แท้
โค้ง กินแล้ว นี่มันเข้ากินยาเนี่ยมันดุดเลย
จับทางก้นมาไหม
กบเลย
ดี
หมอเดียว
เอาเลย
นี่ผมไป
ฮะ
ไป
นี่ตอนนี้เห็น ตัวหนึ่งอยู่นี่แหละ นี่ ปลา ตัวนี้แหละหัวลายๆนี่ นี่ปลานะ ปลาบู เดี๋ยวขอใช้ ความสามารถตึกเบิ่งที่ได้ตัวนี้ โอ้ย มาโลครึ่ง
เว้น ของคีโม่ที่กระตุ้น
โอ้ย
เอาบ่เห็นวะ
โอ้ยเนี่ย
นั่นแหละ โอ้ย มีใบไม้บังให้ โอ้ย เออเออแท้ว่ะ เออ เออกินแล้ว ดึงโอ้อยู่ได้แล้ว
ไว้แล้วไปกิน ตัวนี้มันน้อย
ได้แล้ว เอาจับโซ่จับโซ่
โอ้ตุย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 
ตุยอยู่ ได้แล้วได้แล้ว โลปลายมันตัวเนี่ย เออจับสายมันก็ได้นะ
ใส่
นี่นี่นี่ นี่โอ้ตุยตุยตุย ได้อยู่ได้อยู่ อ่า สรุปผลงานครับพุทธ อันจะเตรียมตัวเข้าพักผ่อนมานี่ ได้แค่นี้พอแล้วเนาะ พอได้กินมื้ออื่นเช้าละ
ปล่อยมือฟังปิ้ง
ได้ผล โอ้ยผลงานทั้งหมด นี่โอ้จับตัวใหญ่สุดมาแล้ว เออตัวนั้นแหละ ฮะ แป๊บเดียว โอ้ ตึกรถเดี๋ยวย่างไปหา นี่อาจารย์โอพนมกำลังเห็นตัวนึง
มาใส่ดิ
ตัวนึงทางนี้ โอ้ย
โอ้อะไรเนี่ยลอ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 ย
โอ้ย โอ้ย ชิงหลิวเฮ็ดแล้ว
ตัวใหญ่
ใหญ่กว่าซิงอีกนะ เห็นไหม
เออใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ กินแล้วเล่นเลยเว้ย
โอ้เดี๋ยวนี้ไหลละ กินเลยไปเตือ ไปเตือแถวนี้เตือไหม
เออจะได้ตึก
เอาโซโซคือจับหัวปลาข้อโซนี่นะ
คนนี้นี่
เออจับปากมันโซเห็นแจ้งๆนี่
เนาะจับผมผมเฮ็ด
จับปากคือเขา
จะอยู่ไรจะหูบนตัวนี้ประกัด
โอ้โอ้แม่ละ
คักคักคักอ่านอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนแสงโอ้แนวนี้แหละเดี๋ยวขอมุมนี้ โอ้สุดยอด
เห็นป่ะ
เออเห็นเห็นเห็นโอ้คักละ
ปดไปก่อน
อ่าปลด
ห้ากินเล่นๆเลย
โอ้คัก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 ปาน
กินเล่นๆจะได้ตัวใหญ่บ่ตอนนี้ว่าเมื่อกี้นี่
นี่
ซ้ำซ้ำเดียวเนี่ย
นี่นิ้วคนนี้
บาย
ตัวเมื่อกี้เขาตื้อนี่นี่
อ๋อจอนจะมาเซ็งกี้นี่
เออ
เออ
ไปเอาเบียร์มาขายเบียร์มาขาย
โอ้สลองเหมือนเนี่ยนะ โอ้ยสลอง
เขาตัดไฟ
โอ้โอ้ยพอกินเช้ามื้อแล้วนี่
นอนนอนบหลับ
เออมาเที่ยวบ่ได้มานอนเนาะ ดี โอ้จักตัวแล้วนี่ มีปลาบูล้วนๆนี่โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครึ่งโลนะตัวใหญ่นี่ ตัวสองขีดสามขีดตัวครึ่งโล เนี่ย
คักคักคัก
โอ้ตัวใหญ่ ขาวจั่วเลย
เดี๋ยวเฝ้าไข่ด้วยไข่นะ
นี่นี่นี่
อืม
เห็นอยู่ โอ้ย แถวนี้แหละปลา
ปลาโคเลย โอ้ปลาโคร้อยเพิ่นปลาโคปล่อยไปหมด
เดี๋ยว เอาตัวใหญ่มาโซนี่ให้กัน โอ้ย
จับปากเขา เอ้ยจานนี้ก็ได้สามเปียนี่
เออตั้งปองเบียร์ใส่ โอ้ยแถวนี้เพิ่นเอ้ย
คือสามเปียบงเนาะ
เออ yes
ตุยบ่ตุย
ปลาบูปลาบูกินกินกุ้งเนาะ
กินเลือด เลือดก็จิกกุ้งก็จิธรรมดาก็จิเบิด
กินกุ้งแล้วก็กลางคืนพร้อม
เดือดคือทิ้งกัน
เออ
เดือนเดือนสะบืน
แม่นะ โอ้ยตัวใหญ่ ครึ่งโลเลยที่หวานเนี่ย
เดี๋ยวผมก็หลาย
โอ้ยได้หลาย มื้อมื้อให้หยังกินเมนูอันนี้
ไข่ โอ้
ปลาบูให้หยังกินแซ่บ
โอ้ขายแต่ผู้เดียวใช่ไหม ตุ้ง ตุ้งทิ้งอะไรมันดิ ฮะ กระบวนตัวกระบวนตุ้งทิ้งอะไร
อ่ะลาเท่านี้กัน เดี๋ยวมื้อนี้ให้หยังกินเลยค่อยถ่ายตืมเด้อ